สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ได้เวลา
วันนี้
ที่สองเฒ่า
จะไป
จะ ไป
เล่าเรื่องอีกแล้วครับ
เล่าเรื่อง
สองเท่าวันนี้อยู่กับทีมปุ๊บปั๊บทัวร์และครอบครัวสองสามนะครับ เป็นที่น่าเสียดายนะครับที่อีกเท่าหนึ่งไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ ครอบครัวศรีหานอาวุโสสูงสุดนะครับ ครอบครัวชัยขันธ์ เป็นเจ้าภาพใหญ่ในงานนี้นะครับ ตามมาด้วยครอบครัว เจ้าขุนทศครับนักร้องนำ ทั้งผัวทั้งเมียนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยครอบครัว นามแสงก็เป็นนักร้องทั้งผัวทั้งเมีย เช่นเดียวกันนะครับ และที่ขาดไม่ได้ก็ ครอบครัวซองโสมนะครับ นี่ก็ร้องเป็นบางครั้งนะครับ และวันนี้พิเศษสุดครอบครัว สิทธิพิสัยเซอร์ไพรส์กับลุงลุงป้าป้าแจกแบงค์ร้อยเป็นตึบเลยครับ สุดท้ายน้องเล็กครับ พิมพ์กำหาวง
ขอต้อนรับคณะศิษย์เก่าชงโค สิบเจ็ดยี่สิบ ด้วยความยินดียิ่งค่ะ วันนี้ศิษย์เก่า อ่านำโดย
ร้อยร้อยจะต่างประเทศแว่นด้วย
ผอเปียก ผอเปียกค่ะ ผู้จัดการนกโปรเจกต์ แนะนำตัวด้วยนะคะ
ครับเดี๋ยวมา
นกจิราพร
ครับวัดพระโรจน์กำลังมาแล้วก็ นุนุโคราช
เดี๋ยวจะเดี๋ยวตามมาอีก
จำนู้ไม่ได้วันนี้ไง
ครับ
สิบเจ็ดยี่สิบเนาะ อ่าพบกันครั้งที่โอ้บ่อยแล้วเกิน <laughs> ผมนี่พบบ่อย
คนนี้เจอบ่อย
เจอบ่อยมากเจอบ่อยมาก
เจอบ่อยมากเลย
ครับ เจอบ่อยมาก
จักรยานไปเข้าโรงเรียนทุกวัน
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเพราะว่าเพราะว่า
ดูดูบรรยากาศทั่วไปอายุเท่าไหร่นะป๋า
ฮะ
อายุเท่าไหร่นะ
ไม่มากหรอกครับเจ็ดสิบสี่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่รวมกันแล้วเท่าไหร่
โอ้ไม่ฮะประมาณได้ หกพัน
พัน พันปีได้ไหม
พันปี
<laughs>
คนละหกสิบขึ้นไปครับ
ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับวันนี้ช่วงนี้รอ ลูกศิษย์ลูกหาเราจะก่อนนะครับ ครับอ่านั่งนั่งรอนั่งรอครับ เดี๋ยวผมไปดูหลังบ้านกันว่าเขาทำอะไรกัน ข้างหลังทำอะไรกันครับ
กำลังรอรอลุ้นรอลุ้น
โอ้
จับกดไปนะ
วันนี้อาหารการกินเราเต็มที่ครับเป็นวันไหลของพวกเรานะครับวันไหลวันไหล โอ้นี่ดอกแคครับ ตรงนี้ก็พยายามหาวิธีการเปิดอยู่นะครับ หาวิธีการเปิดอยู่ มันขาดครับมันขาดผมก็ทำไปหาเรื่องเล่าไปเฉยๆแหละครับ เพราะว่า ไม่ค่อยมีอะไรจะเล่าช่วงนี้ เป็นไงครับ สวัสดีครับมีความสุขนะวันนี้
ดีปีใหม่ครับ
วันนี้ปีใหม่ไทยนะครับ มาครับอันนี้เสียวันนี้มาแจกเต็มที่เลยครับ อันนี้ไม่ยอมกลับอุบลเลยครับนี่คนนี้นี่
จะกลับหลังเสร็จภารกิจ
อ๋อหลังกลับเสร็จภารกิจปล่อยให้คนนี้
วันที่ยี่สิบสอง
ว้าเว
ครับ ยี่สิบสองชมรมข้าการบำนาญจะจัดอยู่ที่นาผออำนวยครับ
อ๋อดีครับดีดี
ยี่สิบสอง
ดีต่อใจครับดีต่อใจ
ทีมงานของข้าการบำนาญ
คณะลูกศิษย์ก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับคนนี้มากันแบบเสียงดังฟังชัดครับ รองแจ็ควัชรินทร์นะครับ ครูก็ทดสอบด้วยการ ทายว่าคนนี้ชื่ออะไร ตอบถูกกันไหม ซึ่งบางครั้งก็ถูกบางครั้งก็ งงเหมือนกันนะครับวัชรินทร์เองก็งงเพราะว่าไม่ได้พบกันนาน ยอมรับเลยครับว่า งงครับว่าอย่างนั้น ในขณะที่รอก็ฟังเพลงจากเกษตรธินรัตน์ไปก่อนนะครับไปเรื่อยๆ
ค่าครูจะแจกผมก็แนะนำมันทั้งหมดแหละ มาแล้วใจไก่ ปกติกันแม่นรุ่นคู่นี่เสียเบียร์เป็นลัก อ่า ร่ำรวยร่ำรวยรุ่งเรือง
ร่ำรวยรุ่งเรือง
อ่า ได้ยินว่าหลักคู่บอก อันคู่บอกอันคู่บอกเพื่อวัดอันให้แจ็คซี่หรอวะคู่นี่บ่ปานใดดอก
เสร็จจากพิธีการรดน้ำดำหัวก็ รับประทานอาหารกันนะครับคนที่มาที่หลัง ก็สวัสดีทักทายคุณครูนะครับคุณครูละเอียด มาช้านิดหนึ่งนะครับก็ไม่เป็นไรครับไม่ว่ากัน เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีภาระที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็นั่ง รับประทานอาหารกัน ตามวัยนะครับตามวัยนะครับบอกให้มานั่งกับครูก็ ไม่นั่งนะครับไม่เป็นไรครับเราไม่ว่ากันนะครับวัยเดียวกันจะคุยกันสนุกนะครับ คุณครูวิรพันธ์ก็ร้องเพลงให้ฟังไปเรื่อยๆนะครับ คนนี้นะครับครูจันเพญนะครับมาล่าสุด ก็ไม่เป็นไรครับนะครับ ถือว่าอย่างไรก็มาเปลี่ยนบรรยากาศให้ ลูกศิษย์ร้องเพลงบ้างนะครับผอ.วิรัตอ่อนสนิทนะครับประธานรุ่น ก็จัดเพลงสนุกสนุกเพลงเพราะๆให้กับ ครูได้ฟัง เป็นคนที่ ร้องเพลง เพราะ สำหรับผมนั้นก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับถ่ายไป ลูกศิษย์ลูกหาก็แซวว่าอย่าให้เห็นรอยย่นนะว่าอย่างนั้นก็จะพยายามไม่ให้เห็นนะอีทนะ จากนั้นคุณครูมานีก็ขอเพลง ศรัทธานะครับ ลูกศิษย์ทั้งหลายก็ได้โอกาสนะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่เขา ชื่นชอบอยู่แล้วนะครับทุกคนก็ ออกท่าออกทางกันอย่าง สนุกสนานเต็มที่นะครับ อยู่บนโต๊ะไม่พอครูเองก็พลอยดีใจ ตบไม้ตบมือไปด้วยนะครับเดี๋ยวสักหน่อยก็ ออกมาหน้าเวทีกันนะครับ สร้าง บรรยากาศความสนุกสนานร่วมกันระหว่างครูกับ ลูกศิษย์นะครับด้วยความเป็น กันเองนะครับก็สนุกกันไปเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ผมจะไม่พยายาม ตัดมากเท่าไหร่นะครับผมจะพยายามเก็บ บรรยากาศแห่งความทรงจำในปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก ที่ บ้านชัยขันธ์ไว้ให้ เด็กๆรุ่นหลังเขาได้ชมนะครับเป็นความผูกพันระหว่างครูกับ ลูกศิษย์ที่ มีกันมา ยาวนานนะครับครูก็สนุก ลูกศิษย์ก็สนุกด้วยกันนะครับ ก็ร้องรำทำเพลงไปเรื่อยๆ ผมเองก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับซูมเข้าซูมออกก็ดู ลีลาของแต่ละคนเอาเองกันแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็ไม่ว่ากันแล้วครับถือว่าเป็นความทรงจำนะครับ สนุกสนุกกันนะครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเพลงนี้เป็นเพลงที่ คุณครูสุพรนะครับเป็นคน ร้องนะครับจัดให้ครับเป็นเพลงสนุกจริงๆครับเพลงนี้ ฟังทีไรก็คึกคักแล้วก็ ทุกคนก็จะต้องออกมาเต้นครับเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่ เป็นจังหวะที่เร้าใจดูลีลานะครับ ก็ไปกันเรื่อยๆนะครับ ไปกันเรื่อยๆดูครับอยู่นิ่งไม่ได้นะครับต้องออกมาเต้นตบไม้ตบมือกัน โอ้สนุกครับ แม้แต่ป้าของเรานะครับเจ็ดสิบสี่แล้วก็ยังทำตัวเป็นวัยรุ่นเหมือนพวกเราได้นะครับอย่างนี้แหละครับ คนที่อายุมากจะต้องทำให้อารมณ์ผ่องใสนะครับ จะได้มีความอายุยืนนะครับ สนุกสนานกับน้องๆไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่ากันละครับท่านพี่ยังไงก็อยากจะให้ อยู่กับน้องๆไปนานๆมีกิจกรรมก็อยากจะให้ มาร่วมทุกครั้งนะครับนะผมเองก็ต้อง เก็บภาพเหมือนกันนะครับเก็บภาพแห่งความทรงจำ แต่เสียใจเสียดายนะครับวันนี้ที่แม่บ้านผม ไม่ได้อยู่ด้วยนะครับอยู่ห่างไกลกันเป็นพันๆกิโลนะครับใจคิดถึงครับ นะครับใจคิดถึงอยู่เสมอ ก็จัดบรรยากาศของ วันไหลสงกรานต์ของคณะ ทีมปุ๊บปั๊บทัวร์และ ลูกศิษย์ดุงวิทยาชงโค สิบเจ็ดทับยี่สิบ ให้ได้ ชมบรรยากาศกัน แล้วก็มา ทบทวน ลีลาของ ชาชาชานะครับ เต้นไปหัวเราะกันไปครับเพราะว่า ไม่ได้เต้นกันนานครับลืมครับลืมลืมส่วนใหญ่ลืมผมก็จะปล่อย อ่า คลิปปล่อยท่าทางเป็น ยาวๆไปนะครับ เดี๋ยวก็ดูกันไปเองนะครับว่าจำกันได้ไม่ได้นะครับนั่นหัวเราะกันแล้วเอาใหม่ครับไม่เป็นไรไม่ว่ากันเราทุกครั้งเราเริ่มต้นใหม่ ได้เสมอนะครับ หัวท่าทีมเองก็ ไม่ค่อยได้เต้นนะครับช่วงนี้เลี้ยงหลานก็ ยากกันนิดนึงนะครับแล้วพวกเราก็ อากาศมันร้อนนะครับการรวมตัวก็ค่อนข้างที่จะ ลำบากไปนิดนึงนะครับ ต่างฝ่ายต่างเก็บตัวกลัวเป็น ฮิสโตกนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่เป็นไรครับวันนี้นัดหมายกันแล้วว่าอย่างไรก็แล้วแต่วันนี้จะต้องมา สนุกกันให้ได้นะครับต้องมาสนุกกันให้ได้ลืมกันอีกแล้วครับอ้าวว่ากันเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่ากัน ฝ่ายนักร้องนะครับ เสี่ยอ้วนครูวีรพันธ์ก็ ร้องตลอดนะครับงานนี้ไม่มีขาดถ้าขาดคนนี้แล้วงานก็ไม่ค่อยเป็นงานเท่าไหร่นะครับ มีความสามารถหลายอย่างนะครับ ทำอาหารทำกับข้าวสุดยอดร้องเพลงก็ สนุกสนานครับได้เวลาอันสมควรครับคณะลูกศิษย์ก็ ขออนุญาตอำลาจากคณะครูนะครับ เพราะว่าใช้เวลาที่ นานพอสมควรแล้วนะครับก็ถือโอกาสในครั้งนี้ก็ ถ่ายรูป ร่วมกันเป็นที่ระลึกกันนิดนึงนะครับ เก็บความทรงจำในปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบหกไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะ เจอกันบ่อยครั้งนะครับ นานๆครั้งเราอาจจะเจอกันหรือบางครั้ง ด้วยภารกิจเราอาจจะไม่ได้เจอกันเลยนะครับก็ขอเก็บภาพไว้เป็นที่ ระลึกกันนิดหนึ่งนะครับ ก็ฟังเพลงไปด้วยนะครับวีรพันธ์ก็ร้องเพลงไปเรื่อยๆส่วนผมก็ถ่ายรูปให้นะครับผมเป็นคนชอบถ่ายรูปชอบถ่ายให้เรื่อยๆนะครับ ตัวเองก็เก็บภาพกับลูกศิษย์ลูกหาไว้เช่นกันนะครับ ก็อย่าลืมกันนะครับ ทุกปีทุกครั้งที่มีกิจกรรมก็ขอให้ ลูกศิษย์ลูกหานั้นมีความสุขเพื่อนๆ ทีมปุ๊บปั๊บทัวร์ทีมครอบครัวสองสามทุกทุกคนนะครับ มีความสุขกันตลอดปีตลอดไปนะครับ ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปของสองเท่านะครับ หาเรื่องเล่าหาเรื่องทำนะครับขอบคุณมากครับ
ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ครับ